ระบบธนาคารทั้งใหญ่ทั้งโต มีไม่รู้กี่ร้อยสาขาในประเทศ มีเป็นพันเป็นหมื่นสาขา แต่วางระบบมาไม่ดีเลยนี่เธอว่า คือเรื่องมันเป็นนี้แหละลูก แต่เธออย่าสนใจแป้งครูนะเธอ อันนี้เธออย่ามาพูดกับหน้าครูเลย พอดีว่าโบเด็กครูเลยเธอว่า โบเด็กครูบอกว่าถ้าเวลาถ่ายคลิปวิดีโอให้ทาแป้งขาวๆ สักเต็ด คนพอได้แลหามามันเถอะ แล้วทีนี้ครูไปแลแล้วที่หน้าจก ไม่มีแป้งอะเธอ ครูก็เลยเข้าไปในครัว เห็นแป้งยังอยู่ถุงหนึ่ง ครูทาแม่จานเลย แต่ว่าถุงหนึ่งแป้งมันในเหล้านี่เธอที่ครูทา แต่ว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่ครูจะเล่านะเธอ คือปันนี้เลยลูก เรื่องที่ครูจะเล่าคือครูไปธนาคารเลยเธอว่า คืออีไปกดตังค์เธอ ไปที่ตู้ธนาคารเลยแก ครูไม่บอกว่าสาขาอะไรที่ใดนะเธอ เดี๋ยวก็อีกวอง แล้วทีนี้ครูพอไปเสียบบัตรแยงปุ๊บ กดรหัส ATM ใช่ไหม เธอแหลงให้ชัดอะ ATM นั่นแหละเธอ ครูแยงไปเสร็จ ทีนี้เธอว่า พอกดได้สักเดียวใจ ครูต้องการกดไม่มากนี่เธอ พอได้ไปซื้อไอ้ดูไอ้ดีสักเต็ด กดมายอด 3,000 นี่เธอ แล้วธนาคารเหรอเธอว่า มันแจ้งเตือนที่หน้าตู้เลยนี่ พอกูกดใส่ยอด 3,000 มันบอกว่ายอดเงินไม่เพียงพอ เธอแล วางระบบอยู่พรือที่ตู้มันไม่พอตังค์อะตู้ ตังค์ในตู้มันต้องใส่ไว้เยอะๆ ใช่ไหม มันถึงจะพอไงเธอ แต่นี่มันบอกยอดเงินไม่เพียงพอ ธนาคารทำระบบพรือไม่รู้นะเธอว่า ใส่มาพรือตังค์ไม่พอ